สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber ในเกม Pokemon Delta Emerald ครับผมต่อจาก part ที่แล้วครับผมเรามีโปเกมอนดังต่อไปนี้นะครับผมเราชนะยิมที่ห้าเอ้ยไม่ใช่ยิมที่ห้าแล้วนะฮะตอนนี้เราได้ท่า Surf มานะครับผมเดี๋ยวเราเรียนกันเลยครับ หลังจากนี้เราจะได้ใช้ท่า Surf กันแล้วนะฮะ อ่า ก็จะเป็นท่าที่ดีมากเลยนะครับผม โอเคได้ท่า Surf แล้ว แล้วก็เอา Surf ตรงนี้ได้เลย ได้ Max Revive มาอันหนึ่งครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Rare Candy ตรงนี้ อาชืบมาริว นี่นี่นี่ มีอีเทอร์อยู่ครับผม ตรงนี้มี Rare Candy อ่า ปกติผมจะไม่เก็บนะเออนี่คือ อ่าเราเก็บเล็กเก็บเก็บน้อยให้นะฮะ อ่าจะได้แบบรู้ด้วยนะ ตึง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 ตอนนี้ผมเล่นตอนกลางคืนนะ อ่าตอนนี้เก็บไปแล้วเนาะ อ๋อลุงยังไม่ไปรับลุงมานี่ว่ะ ที่ผายละแว้นละเด็กแว้นเลย <laughs> ยังไม่ได้ให้ลุงมาส่งนี่ว่ะ ชืบ ชืบชืบชืบ ชืบ โอเคนะเก็บของกันนะครับผมตอนนี้ Surf ครับ พี พี up นะครับผม พอได้ Surf แล้วก็นี่เลย <laughs> ซ่าซ่า โอเค ตอนนี้ก็อ่าไปสู่เมืองสารกันก่อนนะฮะ ยิมสายฟ้า ผ่านทางลัด อืมซูบาเมะเดี๋ยวต้องซื้อ repel แล้วไม่ไหว ต้องซื้อ repel แล้วล่ะไม่ไหวละ เฮ้ยโด มันเสียจังหวะ Max Repel ไปเลย มีแค่ซุปเปอร์วะ ซุปเปอร์ก็ซุปเปอร์วะเออ ตื้อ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  ตื้อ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  เฮ้ยลุงไม่มาให้กุญแจผมหรออ๋อนี่ไง โอเคครับ ได้ basement key นะครับผม เฮ้ย นี่ผมต้องรดน้ำกี่รอบวะเนี่ยทำไมมันโตช้าจังวะ <laughs> ทำไมมันโตช้าจังวะ โถ่เอ้ย โอเคครับ ตัวนี้ใช้ Secret Power แต่ว่าเราไม่ได้มาตรงนี้นะ เราจะไปทำ quest ของลุงให้เสร็จนะครับผม Basement Key ที่ลุงให้มาครับ เอ้ยช้า เจอทุกปุ่มไม่ใช่ว่าต้องต้องเหยียบทุกปุ่มนะฮะ ตัวนี้ระเบิดครับ อ๋อไม่ใช่เหรอ สองอันนี้ระเบิด ทั้งสองอันเลย ว่าไม่ใช่ฮะ ระเบิดลูกเดียว ไปดูข้างหน้ากันก่อนเปิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ สองอันนี้ระเบิด โอเคถึงแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อย ได้ Thunderstone มาด้วยนะครับผม ไม่มีแบบกิโนเซกอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเค Escape ลบครับผม ไปส่ง quest ลุงได้เลย ลุงจะให้ห้า Thunderbolt มานะ สวัสดีครับ ที เอ็ม ยี่สิบสี่นะครับผม ตอนนี้มีคาสิโนด้วยนะ เนี่ย ลุงมีมีอะไรขายนะ เราไม่มีคอนคอนเนอร์นะครับผมจำไม่ได้ละ เอาต้อง ต้องอยู่นู่นเลยครับ ต้องอยู่อีกยิมหนึ่งถึงจะสามารถเล่นคาสิโนได้นะ โอเค เซิร์ฟครับ เราจะถึงในส่วนของ ตรงนี้เราจะได้สู้กับนักข่าวนะครับผม เฟลคิกครับผม แล้วก็เซิร์ฟไม่ได้โดนพวกเดียวกันนั่นแหละ โดนไหม โดนฮะ โอเค ล็อกทุ่ม ล็อกทุ่ม ไม่มีท่าเพต่อสู้ สตีเฟนจะพาเราไปจับลาติออสกับลาติอัสไหม ได้คีย์สโตนครับผมตอนนี้จะกลายร่างเมกาได้แล้วครับ แต่ยังเรายังไม่ได้หินเมกาสโตนนะฮะ โอเค เราไปที่สวนเบอร์รี่ครับ ล็อกทุ่ม โอเค นี่ครับ นี่คือสวนเบอร์รี่นะครับผม โรเซเลีย โอเค สวนเบอร์รี่ครับผม อันนี้ของดีฮะ เป็นเบอร์รี่เอาไว้ลด อี วี เลยนะ โอเค เป็นเบอร์รี่ลด อี วี นะครับ เบอร์รี่ที่มีผลเสีย นะฮะ แต่ว่าก็ผลดีของเราคงได้เก็บ อี วี ใหม่ได้นะฮะ โอเค แต่ว่าเราจะเก็บในส่วนของลิลิป้านะครับผม ปลูกคือลิลิป้าอย่างเดียวเลย ล้วนๆนะ ไม่น่าจะได้ใช้แหละ เออ ปลูกไว้ก่อนของดี อ่า ลิลิป้าครับ อันไหนที่มันแก้สตันนะ เอ่อ อยู่ไหนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้แก้นะครับผม ยังไม่มีครับผมที่แก้สตันนะ ของดีแต่ว่าไม่มีนะครับผม อ่ะ ปลูกแค่นี้ก่อน <laughs> ปลูกแค่นี้ก่อนนะ โอเค สวัสดีครับ ได้ลูบาตะเบอร์รี่ โนเบลเบอร์รี่ครับผม โอเค มีหินเมกาเกราดอสตรงนี้ ไม่มีเหรอ จบเลย โดสโตน รีไวท์เม็ดหนึ่งฮะ โอเค ข้างหน้าไปไม่ได้แล้วนะฮะ เฟรมชาร์จ มาอีกแล้วโฟกัสเอจี โอเค ต้องเติมเลือดแล้วล่ะ Energy Root ทางนี้มันลงไปไหนอะ ไม่มีของเหรอ แล้วมันลงมาได้ไงวะ <laughs> แล้วมันลงมาทำไมวะ อ่า เรียบร้อยครับ มันถามว่ามันลงไปทำไม ไม่มีของ อันต้าบอลครับ ไปครับ Let's go Let's go ล็อกทุ่ม ล็อกทุ่ม ตื้อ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  บ้านหลังนั้นฮิวไม่ได้ครับ ไม่ต้องไปฮะ ลิลลี่ป้าอยู่ข้างล่างนะฮะ โอ้ใช้ไม่หมดหรอกมั้งลิลลี่ป้าผูเยอะขนาดนั้นอะ ทางนี้ถ้าเดินดีๆครับผมจะไม่เจอเทรนเนอร์มาจากคนเดียวสู้นะฮะ โอเค อันนี้ยอมโดนดักไปเลย ไม่งั้นเราจะโดนสองคน <laughs> Flame Charge ครับผม ตัวสะท้อนครับ ล็อกทุ่ม Flame Charge Flame Charge Flame Charge ตัวสะท้อนครับ Flame Charge ครับ Flame Charge ครับ ล็อกทุ่ม อ่า Energy Root มา Canopy อีกกับปีโป มา บิวอัพ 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 ล็อกทุ่ม เบลคิก โอเค อยากได้ท่าซอดแดนจะเลย ไม่ต้องบิวอัพเยอะ โอเค ได้แพลตฟอร์มมาครับ ฮิวนะครับผม หลังจากนี้เราจะได้ท่าบินแล้ว ตื้อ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  มาแล้ว มา บิวอัพ สอง สาม สี่ ห้า หกเล็กกามากเลย เอ่อ ลาวาคุกกี้ เอเนจีรูท เฟรมชาร์จ มิด ล็อกทุ่ม เบลคิก เบลคิก เรียบร้อยครับผมชนะแล้วฮะ ได้ เอช เอ็ม สองครับผม เอาไว้บินได้ฮะ เห็นอย่างเงี้ยนะครับผม ที่ซีรีส์เนี้ยมีคนดูน้อยเนาะ แต่ว่าผมลงต่อได้รัวๆเนี่ย เพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ย คนดูใน ติ๊กตอก นะฮะ หลัก หลักพันพัน หลักเป็นพันเลยนะครับ นะฮะ แต่ดูในแอปสีแดงเนี่ยนะฮะ แอปสีแดงที่เรารักเนี่ย ประมาณหลัก หลักสิบ นะ หลักสิบ หลักร้อยนะครับผม แต่ดูในแอป ติ๊กตอก นะฮะ เป็นพันนะครับผม เกือบ เกือบหมื่นเลยนะฮะ อื้อหือ ยุคของ ติ๊กตอก แล้วนะครับผม สมัยนี้ ยุคสมัย สมัยแห่งรสชาติที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อนนะ นั่นโทริโกะแล้วล่ะ เดี๋ยวคิดครับผม คือเราต้องปรับตัวไปตาม อ่า ไปตามโลกนะฮะ โลกเขาเล่น ติ๊กตอก กันแล้วนะครับ เราก็ต้อง อ่า ทำการลงทั้งสองแพลตฟอร์มไปเลย <laughs> นะฮะ ลงสองที่ แล้วจริงๆถ้าผมลง ลงสามที่นะฮะ ลงสามนะครับผม ไม่ได้ลงสองนะ อีกที่หนึ่งก็คือแอปสีฟ้าฟ้า ที่มาร์คสักกระเบือเป็นคนสร้างนะ รู้จักมาร์คสักกระเบือป่ะ เฟรมชาร์จ จืบตือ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  สวัสดีครับ ผมพร้อมจะได้หินเมกาสโตนแล้วครับ เดี๋ยวคลิก เมกาสโตนผม เออ มา เมกาสโตนน่ะ เอาละอินเซนต์ออกเลย มาครับ ไอหายตัว เน็ตบอลครับ ที เอ็ม สิบเอ็ดครับผม อ่ะสำหรับใครที่ถามว่าเมกานะผมบอกครั้งเดียวพอนะ <laughs> เมกายังไงนะผมบอกครั้งเดียวพอนะไปถามกันอีกก็โถเอ้ย เซ็งแล้ว เออโอเคนะ อ่ะวิธีเมกาให้กดปุ่มปุ่มนี้ ตืดตืด มันมีแค่ปุ่มเดียวที่มันดังตืดตืดนะครับผมคือปุ่มเมนูนะครับผม อ่ะหลังจากที่กดเสร็จแล้วเนี่ยให้กดอ่ะใช้ skill ตามปกติ เนี่ยเออบอกครั้งเดียวพอนะ โอ้ถามแบบถามยับยับจริงๆวันหนึ่งถามทุกวันเลยเนี่ย คือทุกวันนี้ผมก็ยังตอบคำถามว่าเมกายังไงจนถึงทุกวันนี้ฮะ <laughs> ปุ่มไหนเหรอปุ่มปุ่มเนี่ย เนี่ยปุ่มเนี่ยปุ่มที่เข้าเมนูเนี่ย นี่คือปุ่มนี้ปุ่มเดียวกับตอนที่สู้แล้วก็เมกานะฮะ ปุ่มเดียวกันปุ่มกับตัวนั้นน่ะเออ นะปุ่มไม่เกี้ย เออไม่รู้ว่าทุกคนใช้ปุ่มอะไรนะฮะแต่มันคือปุ่มนี้นะผมปุ่มเมนู โอเคนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกโดนถามแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มีล้านถามล้านนะ ยังไงเขาก็ถามนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติสัจธรรมของโลกนะ คือเขาไม่ดูคลิปใช่ ส่วนใหญ่เขาคือไม่ดูคลิป มาเล่นอย่างเดียวแล้วก็มาถามนะ เออ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ มา อ่ะล็อกทูมครับผมเพรับครับ เบลคลิกนะครับผมแล้วก็เพรับนะฮะ นั่นแหละ ทำไมตัวที่ได้แชร์ อี พี มันเวลเยอะกว่าวะ ล็อกทูมผมเพรับครับ โอเคเฮ้ยหายแล้วหายบ้างแล้ว มา เมกาชิน อือหือเพรับครับ ดับเบิลเอ็ดครับผม ไม่เอาครับ เพรับนี่โหดสุดแล้วครับผม ล็อกทูมอย่างเดียวครับ สบายครับผม อืม อ่า รีไวเฮิร์บ เอเนจีรุดเหลือห้าอันนะฮะ ห้าอันก็ห้าอันครับ ไม่ได้คิดมากฮะ สวัสดีครับ เมกาชิน ล็อกทุ่ม ล็อกทุ่ม เออ จะมิดบ่อยนะ ชึบชึบชึบไปครับ อืม เมกาชิน บิวอัพ บิวอัพ บิวอัพสาม บิวอัพสี่ บิวอัพห้า บิวอัพหก โอเค Energy Root เฟรมชัด เฟรมชัด ล็อกทุ่ม เฟรมชัด เฟรมชัด เรียบร้อยนะ ได้รับ Feather Blade นะครับผม สามารถคุมโบได้ประมาณถึงเลเวลเจ็ดสิบแล้วนะฮะ โอเค ใครโทรมา โทรมาทำไมครับ ผิดหวังครับ อกหักครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง ฟอร์ที ซิตี้ เนาะ อ่า เดี๋ยวเราบินไปซื้อยากันก่อนนะฮะ อ่า ที่เมืองนี้แหละ เมืองนี้เป็นแหล่งขายยานะฮะ นี่ แหล่งค้า อันดับหนึ่งของ อ่า โฮเอ็นนะฮะ โอเค เติมยาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ กลับไปที่เมือง ฟอร์ที นะฮะผม แล้วเราก็ต่อกันใน part หน้าผม อ่า part นี้ไปก่อนละ เจอคลิปหน้า สวัสดีครับผม